สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับผมวันนี้ว่างครับผม นี่มาหนองจอกจะพามาตกปลาครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ ตัวด้วงที่อยู่ตามดินนะครับ ลูกแมงกวางครับแมงกวาง หรือแมงคามเนี่ยครับ หรือลูกแมงกุจีก็ไม่รู้ครับครับเกี่ยวเบ็ดลงไปแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวมาดูครับว่าปลาอะไรมันจะกินครับ จะได้ปลาหรือเปล่าครับกับข้าวมื้อเที่ยงวันนี้ครับ นี่ถ่ายตั้งแต่ก่อนเที่ยงครับ หากับข้าวครับหากับข้าววันนี้ เริ่มมีอาการครับ โดนไปพักหนึ่งเริ่มมีอาการครับนี่ เซียนเบ็ดเราก็ จับคันเบ็ดแน่นเลยครับกลัวปลาลากลงน้ำ ยังไม่มีอะไรครับ มีตากล้องกลับมาอีกครั้งก็อ้าวมาแล้วครับ ลากมาแล้วเป็นปลาดุกบิ๊กวีไซส์งามเลยครับไซส์สวยเลยตัวบักเอฟเลย ตัวนี้ก็ประมาณโลครึ่งได้ครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่อยู่ครับกับข้าวได้มื้อหนึ่งพอดีครับ นี่ลากขึ้นมานะครับ ดูครับตัวเท่าแขนคนตกเลยได้กับข้าวมื้อเที่ยงแล้ววันนี้ขอบคุณมากครับผม